Lesson 39. Lesson 39. นก แก้ว ขน นก นก นอ โอ กอ นก แก้ว กอ แอ วอ แก้ว แก้ว โท แก้ว นก แก้ว ขน นก ขน ขอ โอ นอ ขน นก นอ โอ กอ นก ขอ โอ นอ ขน นก นอ โอ กอ นก ขน นก ช้อน ชอ อ นอ ชอน ชอนโท ช้อน นอน นอ อ นอ นอน ร้อน รอ อ นอ รอน รอนโท ร้อน หอม หอ อ มอ หอม ย้อม ยอ อ มอ ยอม ยอมโท ย้อม ล้อม ลอ อ มอ ลอม ลอมโท ล้อม อ้อย อ อ ยอ ออย ออยโท อ้อย หอย หอ อ ยอ หอย น้อย นอ อยอ น้อย น้อยโท น้อย ร้อย รอ อยอ รอย รอยโท ร้อย ปอก ปอ อ กอ ปอก ทอด ทอ อ ดอ ทอด มอด มอ อ ดอ มอด จอบ จอ อ บอ จอบ ชอบ ชอ อบอ ชอบ นก แก้ว นอ โอ กอ นก นอโอกอ นก แก้ว กอ แอ วอ แก้ว แก้วโท แก้ว นก แก้ว กอ เอ บอ เก็บ กอ เอ บอ เก็บ หอ เอ ดอ เห็ด เก็บ เห็ด ทอด แห ทอ อดอ ทอด หอแอ แห ทอดแห ปอก ปอ อ กอ ปอก แห้ว หอ แอ วอ แฮว แฮวโท แห้ว งมหอย งม งอ โอ มอ งม งม งอ โอ มอ งม หอย หอ อ ยอ หอย งม หอย เช็ด ห้อง เช็ด ห้อง ชอ เอ ดอ เช็ด ห้อง หอ อ งอ หอง หองโท ห้อง เช็ด ห้อง หอย โข่ง หอ อ ยอ หอย โข่ง ขอ โอ งอ โขง โขง เอก โข่ง หอย โข่ง แอะ แอะ ขอ แข็ง แรง ขอ แอะ แอะ แคะ แคะ งอ แข็ง แรง รอ แอ งอ แรง แข็งแรง ซ้อมรบ รอ โอ บอ รบ รอ โอ บอ รบ สอ sorry ซอ อ มอ ซอม ซอมโท ซ้อม ซ้อมรบ รอบ คอบ รอ อ บอ รอบ คอ อ บอ คอบ รอบคอบ ดอก เข็ม ดอ อ กอ ดอก เข็ม ขอ เอ มอ เข็ม ดอกเข็ม ขนนก ขน ขอ โอ นอ ขน นก นอโอ กอ นก นก นอโอกอ นก ขนนก อ่อนน้อม อ อ นอ อ่อน อ่อนเอก อ่อน นอ อม นอม นอมโท น้อม อ่อนน้อม ซ้อมsorry ซ่อม แซม ซ่อมแซม ซออมอ ซอม ซอมเอก ซ่อม แซม ซอแอมอ แซม ซ่อมแซม ช้อนซ่อม ช้อน ชออนอ ชอน ชอนโท ช้อน ซ่อม สอ อมอ สอม สอมโท ซ่อม ช้อนซ่อม นก แก้ว ขน นก ช้อน นอน ร้อน หอม ย้อม ล้อม อ้อย หอย น้อย ร้อย ตอก ปอก ทอด มอด จอบ ชอบ นกแก้ว เก็บ เห็ด ทอด แห ปอก แห้ว งมหอย เช็ด ห้อง หอยโข่ง แข็งแรง ซ้อมรบ รอบคอบ ดอก เข็ม ขน นก อ่อนน้อม ซ่อมแซม ช้อนส้อม